ในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เนี่ยบริษัทเขาให้ 100% ของทุนนะพี่ๆรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 300,000 นะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 300,000 นะให้กับคนที่รักคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับต่อมานะครับ ตั้งแต่ปีที่ 7 ถึง 9 เนี่ยบริษัทก็เพิ่มให้นะครับเป็น 150% ของทุนนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 450,000 นั่นเองนะครับต่อมานะครับตั้งแต่ปีที่ 10 ถึง 12 ล่ะนะครับตั้งแต่ปีที่ 10 ถึง 12 นะครับ บริษัทเขาจ่ายประโยชน์ให้ที่ 200% ของทุนนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 600,000 นะครับรวมเป็นเงินสิ้น 600,000 เลยนะฮะ ต่อมานะครับกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันตั้งแต่ปีที่ 3 เป็นต้นไปจนถึงที่ 30ล่ะ จนถึงปีที่ 30 เนี่ยบริษัทเขาเพิ่มให้เป็น 250% ของทุนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 750,000 นะครับให้กับคนที่รักคนที่ห่วงใยข้างหลังหรือที่ระบุในคู่สัญญาเรานั่นเองนะครับพี่ๆอันนี้คือการจ่ายผลประโยชน์เนาะการจ่ายผลประโยชน์เนี่ยเขาจะจ่ายผลประโยชน์นะครับแตกต่าง ทุนหลักล้านแต่เบี้ยหลักพันซึ่งมันเป็นอะไรที่ถูกมากนะ ลักษณะเขาคุ้มครองไงครับเขาคุ้มครองในเกิดเหตุไม่คาดฝันจากการเจ็บป่วยเนี่ยนะครับ คุ้มครองชีวิตจากการเจ็บป่วยเนาะอยู่ที่2ล้านไหมพี่นะครับ จากอุบัติเหตุทั่วไปนะครับ2ล้านนะครับจากสาธารณะ2ล้านนะครับ จากคตจนะครับ2ล้านนะฮะ บวกกับ50โรคร้ายแรงนั่นเองนะครับ รวม1,800,000นะครับพี่ๆและกรณีทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรทำการทำงานไม่ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะคุ้มครองนะครับโรคหลักๆนะครับก็จะมีนะ โรคมะเร็งก็ดีหัวใจก็ดีนะครับโรคหัวใจโรคสมองนะครับตับวายหรือไตวายเรื้อรังก็ดี นะพี่ๆปกตินะพี่ๆรู้ไหมว่าคนไทยนะครับกว่า 90% เนี่ยมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคร้ายแรงได้นะครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับ พี่ๆพอทราบไหมว่านะพี่ๆพอทราบไหมว่า ไอ้โรคร้ายแรงตรงนี้นะ